สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ในการขึ้นเขาระเบิดนะครับ ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ว่าประสบการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ การขึ้นนะครับให้แนะนำใครมีขับสี่ก็กดใส่ขับสี่ก่อนนะครับ เนาะใครมี diff lock ก็ใส่ diff lock ใครมีขับเคลื่อนสองก็ใส่ diff lock ไปเลยนะครับ สำหรับการขึ้นนะครับ การขึ้นก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีประสบการณ์นะครับ นะก็จะลำบากหน่อยนะครับ ซึ่งเขาระเบิดเนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งหาทางขึ้นค่อนข้างยากหน่อยนะครับ งงกับ GPS นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ low high ขึ้นนะครับ เนาะ รถผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็กำลังเหลือๆนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะ change เกียร์ลงแล้วนะครับ เพราะว่า เริ่มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในวิดีโออาจจะมองเป็นภาพมุมที่แบบว่าไม่ชัดมากนะครับ ในส่วนตัวนะครับก็ควรระมัดระวังก็คือทางแคบนะครับ ระวังด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยระวังเป็นพิเศษจะมีหินนะครับ ยื่นออกมานะครับ มีตรงจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้งงูนะครับ เนาะ รถผมก็ ตอนนี้ก็ใส่ขับสี่นะครับขึ้นนะครับ ก็ four high นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ขึ้นมาเรื่อยหลายๆท่านที่ไม่เคยไปนะครับ หลายคนที่ไม่เคยไปก็ระมัดระวังนะครับดูคลิปนี้ได้นะครับ เทคนิคการขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ยากนะครับ ตรงนี้นะครับระวังหินนะครับ ด้านซ้ายเห็นไหมครับ มันยื่นออกมานะมันก็ ใครที่ไปนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะลื่นนะครับ ก็โค้งด้านหน้านี่ก็คือล้มกันระเนระนาดเลยนะครับ ที่ดูในคลิปนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ล้มกัน รถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็รถไถลตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ระมัดระวัง ตรงนี้ก็ส่งนะครับเหยียบส่งนะครับ ตอนนี้กำลังไม่ถึงครับไหลนะครับ ผมก็เลย change เกียร์ลงอีกนะครับ ผมเกือบจะถอยหลังแล้วนะครับ เนาะคันเร่งทื่อแล้วนะครับเหยียบสุดแล้วนะตรงนี้อันตรายมากนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับโค้งหักศอกตรงนี้อันตรายนะครับ โอ้โหมันค่อนข้างที่จะเสียวๆนะครับ คือเอาง่ายๆหนักกว่า โกเซโลแล้วก็แถวๆภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภูทับเบิกนะครับ คือเป็นโค้งปราบเซียนเลยตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ มันเป็นทางที่แบบชันมากนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ พอพ้นโค้งนี้ก็สบายแล้วครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนาะก็เป็นทางที่ เขาทำไว้พอที่จะสัญจรไปได้นะครับ ไม่ได้ทำแบบ ตามสรีระของ กรมทางที่เขาทำในแบบ ทางที่ทำทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ทำพอแบบไปได้นะครับทีนี้ ก็เป็นการออกแบบแบบรีบทำนะครับ ใครที่แบบ ไม่มีความชำนาญนะครับ หรืออาจจะตระหนกนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับ ก็อย่าไปกลัวมันนะครับ ก็รีบ พวงมาลัยต้องเร็วนะครับ ส่วนมากส่วนตัวโค้งแบบนี้ผมขับมือเดียวครับเนาะอีกมือหนึ่งก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่ก็จับหัวเกียร์นะครับ ผมถนัดอย่างนี้นะครับ เวลาเราใช้ เข้าโค้งหรือ ใช้ระยะ การเลี้ยวนะครับ ผมก็จะขับมือเดียวนะครับ แต่ที่จริงไม่ควรนะครับ แต่ถ้าแล้วแต่ความถนัดนะครับ ตอนนี้ก็ไปถึงใกล้จุดหมายแล้วนะครับ ที่เราจะไปดูบรรยากาศแล้วก็อากาศ ตรงที่เขา มีการแคมปิ้งกันนะครับ ตรงนี้เนาะใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเคยไปแล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะใครที่เป็นมือใหม่ก็ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าถิ่นนะครับ โอ้โห ดีใจใหญ่เลยนะครับ มาต้อนรับเรานะครับ โอ้โห เดินขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เจ้าดำนะครับ ดำออกลายวัวนมนะครับ ต้อนรับ โอ้โหอย่างดีเลยนะครับ หางดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ขึ้นไป นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็มีห้องน้ำอยู่2ห้องนะครับ แล้วก็จะมีแท่นน้ำแล้วก็ นอกเทศกาลก็อย่าลืมเตรียมน้ำไปด้วยนะครับ เผื่อ ทำกิจธุระส่วนตัวนะครับ สำหรับเขาระเบิดเนี่ยวิวสวยมากนะครับ ส่วนตัวผมไปถึงก็ประมาณตี 5กว่าแล้วนะครับ ขึ้นมาก็ประมาณ6 โมงนะครับโอ้โหวิวสวยมากนะครับเห็นไหมครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังแล้วก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยระมัดระวังเพื่อนร่วมทาง สวัสดีครับ